แรกครับ บริษัทที่รับงานจากกสทชมีลักษณะเป็นคูหาบ้านทาวน์เฮาส์และไม่มีเว็บไซต์ของบริษัท ศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมส่งไปที่กสทชกสทชส่งกลับมาตอบว่าไม่สามารถชี้แจงได้โดยไม่ระบุเหตุผล เราอาจจะงงนะครับที่กสทชตอบกลับมาแบบนั้นแต่ที่งงกว่าครับ นี่อุตส่าห์คัดเรื่องจากห้าล้านกว่าเหลือห้าร้อยกว่าครับทางศูนย์ไม่คิดที่จะติดตามถามซ้ำกลับไปอีกสักรอบหน่อยนะครับ สไลด์ถัดไปครับ ผู้สูงอายุที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเดือนกันยายนนี้เตรียมรับเงินสูงสุด หนึ่งพันเก้าร้อย บาทสามารถกดเป็นเงินสดได้ ศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมส่งไปถามกลุ่มสารนิเทศการคลังกระทรวงการคลัง หน่วยงานปฏิเสธการตอบกลับแจ้งว่าเพื่อความชัดเจนและถูกต้องรบกวนสอบถามกระทรวงการคลัง ฟังไม่ผิดครับท่านประธานกระทรวงการคลังบอกว่าให้ไปถามกระทรวงการคลัง แล้วศูนย์ทำไงครับ ปิดเคสครับ ไม่ตรวจสอบก็ได้เรื่องนี้ ยอม สมชื่อโครงการศูนย์ประสานงานและแก้ไขปัญหาข่าวปลอมครับหน้าที่คือประสานครับไม่ติดตามไม่ทวงถามไม่ทำอะไรทั้งนั้นครับ อีกสักตัวอย่างครับ สไลด์ถัดไปได้เลยครับครม.มีมติขยายการบังคับใช้พรกฉุกเฉินในพื้นที่ชายแดนใต้อีกหนึ่งเดือน ตรวจสอบกรมประชาสัมพันธ์ครับได้รับคำตอบว่าไม่สามารถชี้แจงได้เพราะไม่มีข้อมูล กรมประชาสัมพันธ์ไม่มีข้อมูลมติครม.ครับ สไลด์ถัดไปครับ และข้อเท็จจริงครับวันที่สิบแปดกันยายนหกหกราชกิจจาเผยแพร่ครับว่ามีการประกาศขยายเวลาพรกฉุกเฉินอีกหนึ่งเดือนนี่ก็เป็นข่าวที่หาได้ทั่วไปครับผมเคยอ่าน ที โอ อาร์ ศูนย์นี่ครับท่านประธานมันมีค่าอินเทอร์เน็ตด้วยนะครับ นี่คอมทั้งศูนย์นี่ไม่มีเครื่องไหนเปิด Google ได้สักเครื่องเลยเหรอครับ จากสามตัวอย่างนี้ครับผมก็สงสัยครับว่าไอ้งบเกือบเจ็ดสิบล้านเนี่ยเราได้ประสิทธิภาพในการทำงานเท่านี้จริงๆเหรอครับ และที่ผมบอกว่าผมสงสัยมาตลอดสี่ปีว่าทำไมศูนย์ถึงเลือกที่จะตรวจสอบข้อเท็จจริงจากหน่วยงานราชการเท่านั้นทั้งๆที่บางเรื่องก็เป็นข้อมูลที่หาได้ทั่วไป สไลด์ถัดไปครับ แต่ผมก็สิ้นสงสัยครับเมื่อผมได้ดูกลุ่มที่สามครับคือกลุ่มข่าวที่หน่วยงานไม่ประสงค์เผยแพร่ ท่านประธานครับตามหลักสากลหลักการที่สำคัญที่สุดขององค์กรตรวจสอบข้อเท็จจริงก็คือความเป็นกลางและความเป็นอิสระซึ่งศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมก็ย้ำมาตลอดว่าตัวเองตรวจสอบอย่างเป็นกลางและเป็นอิสระ ทีนี้เราลองมาดูข่าวที่หน่วยงานไม่ประสงค์เผยแพร่สักสองตัวอย่างพอครับ สไลด์ถัดไปครับครม.อนุมัติ แผนบริหารหนี้สาธารณะปีสองห้าหกเจ็ดก่อหนี้ใหม่ หนึ่งจุดเก้าสี่ แสนล้านบาทจริงหรือไม่ใช่หรือมั่ว ตรวจสอบไปที่กรมประชาสัมพันธ์ครับชี้แจงว่า ข้อมูลดังกล่าวเป็นข่าวจริงแต่ไม่ประสงค์เผยแพร่เพราะไม่เป็นผลดีต่อรัฐบาล ย้ำนะครับเป็นข่าวจริงแต่ไม่ประสงค์เผยแพร่เพราะไม่เป็นผลดีต่อรัฐบาล อีกอันครับสไลด์ถัดไปครับ ทำเนียบรัฐบาลใช้งบประมาณในการจัดซื้อยางรถยนต์แปดเส้น สามจุดสี่ ล้านบาท กรมประชาสัมพันธ์บอกว่าข้อมูลดังกล่าวเป็นข่าวจริง แต่ไม่ประสงค์เผยแพร่เพราะไม่เป็นผลดีต่อรัฐบาล และผมมั่นใจมากครับว่าถ้าข่าวนี้มันเป็นข่าวปลอมเนี่ยข่าวนี้จะถูกเผยแพร่โดยศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมอย่างแน่นอน นี่มันทำให้ผมหายสงสัยครับว่าทำไมศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมถึงตรวจสอบข้อมูลจากหน่วยงานราชการเท่านั้น เพราะตลอดเวลาตั้งแต่ตั้งศูนย์แห่งนี้มาการส่งเรื่องไปให้หน่วยงานราชการมันไม่ใช่การขอให้ตรวจสอบครับมันคือการขออนุญาต ว่าหน่วยงานราชการจะยอมให้เผยแพร่หรือไม่ หน่วยงานว่ายังไงศูนย์ก็มีหน้าที่แค่ทำไปตามนั้นไม่ต้องติดตามไม่ต้องทวงถามไม่ต้องสงสัยไม่หือไม่อือไม่ต้องสนใจอะไรทั้งนั้นครับ นี่คือหลักฐานที่ชัดเจนที่สุดว่าตลอดสี่ปีห้าเดือนตั้งแต่ก่อตั้งมาศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมไม่เคยมีความเป็นกลางไม่เคยมีความเป็นอิสระ เป็นแค่เครื่องมือของรัฐในการผูกขาดความจริงแบบที่รัฐอยากให้ประชาชนรู้และปกปิดความจริงที่รัฐไม่อยากให้ประชาชนเห็นเท่านั้นและผมยืนยันว่าโครงการแบบนี้ไม่ควรได้รับงบประมาณจากภาษีประชาชนแม้แต่บาทเดียวผมจึงขอสงวนคำแปรยติตัดงบประมาณโครงการศูนย์ประสานงานและแก้ไขข่าวปลอมทั้งโครงการเป็นจำนวน หกสิบเก้าล้านห้าแสนหกหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย บาทครับท่านประธาน